ผมนายรัฐภูมิผู้แก้วเผือกครับเป็นพัฒนากรประจำตำบลหนองนกไข่นะครับในฐานะพัฒนากรเนี่ยเราต้องมาร่วมประชุมกับร่วมในการเห็นชอบพิจารณาโครงการร่วมกับทางคณะกรรมการกับทางหมู่บ้านเขานะครับ
ดิฉันนางมาเรียมยิ้มถนอมเป็นประธานกลุ่มกขคจในแต่ละปีเราจะปล่อยให้ผู้กู้ยืม102ครัวเรือนนี้แบ่งเป็น25ครอบครัวค่ะหลักเกณฑ์ที่เราคัดครัวเรือน25ครัวเรือนเราก็จะดูจากเขาตกเกณฑ์จปฐมาปัจจุบันนี้ไม่ตกแล้วเพราะว่าเขาได้เงินทางนี้ไปสนับสนุน
ดิฉันนางสาวทิพวรรณศรีจินดานะคะตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการกลุ่มกขคจหลังจากได้รับเงินจากรัฐบาลสนับสนุนแล้วจำนวน 280,000 บาทเราก็นำเงินนี้มาบริหารจัดการโดยการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเราจะนำเงินตรงนี้ไปกระจายให้กับครัวเรือนไหนบ้างที่มีปัญหาเดือดร้อนเสร็จแล้วระหว่างที่กู้ยืมเงินไปเนี่ยเราก็จะติดตามว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยเอาไปประกอบอาชีพประสบความสำเร็จแค่ไหน
ผมนายชานนท์พ้นภัยนะครับคณะกรรมการได้รับงบประมาณจากภาครัฐในปี 2537 เงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขากระทุ่มแบนครัวเรือนที่ต้องการเงินมาลงทุนได้ใช้เงินรายละประมาณ 15,000 บาทในการทำสวนส่วนการค้าขายรายละ 8,000 บ้าง 5,000 บ้างอาชีพก็ดีขึ้นตามลำดับ
ดิฉันนางสาวกฤษณาพรแช่มชูกุลค่ะ เป็นครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือจากโครงการกขคจค่ะ ดิฉันทำสวนฝรั่งอยู่จำนวน2ไร่ครึ่งได้รับเงิน 15,000 บาทค่ะ ได้เงินจากสวนแล้วก็มาเริ่มขยายลงทุนในการค้าขาย เพื่อจะมาหารายได้ในช่วงนอกฤดูการเกษตรค่ะ
นางสาวจันทาวันได้กู้เงินไป 12,000 บาท ก็เอาไปลงทุนทำพืชล้มลุก มีพริก มีถั่ว มีบวบ ซื้อปุ๋ยซื้อยา ได้เงินก้อนนี้มาก็ดีคือว่าเราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบ พอเราทำของเราเสร็จใช่ไหมพอมีเวลาแล้วก็ออกไปรับจ็อบข้างนอก มันยังพอหมุนเวียนไปได้ ยังยืดชีวิตพวกเราต่อไปได้
ดิฉันนางสาลีปิ่นมณีทำสวนฝรั่งและก็ลำไย ถ้าป้าไปเอาเงินนอกระบบมาไหนจะเสียค่าดอกป้าก็ไม่มีปัญญาแล้วพอจ่ายค่าดอกหมด ทีนี้มันก็จะไม่พอที่จะเอาเงินมาลงทุน พอดีเงินตัวนี้เข้ามา มันไม่ต้องมีค่าดอกเบี้ย ปีคืนหนึ่งครั้ง พอขายของได้มาก็เก็บไว้ก็ลงทุนต่อไป ขยายต่อไปเรื่อยๆ ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยดีมาก
สำหรับโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจบ้านวัดหนองนกไข่นี้นะครับเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากหมู่บ้านนี้นะครับนำไปเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆได้ครับ